อันนี้เป็นไข่ของผอ.จุฬารัตน์กิยแพทย์ สดงดงามลีลามาดมง แม้ว่าการเดินทุกเรียบทงามไปเบิดทุกกรรมกิ่วกงธนุสร เออผมก็เป็นร่อนดำดกยกส่งหวีขึ้น มีเสน่ห์มากมายหายทุกข์หายโศกห่างโรคห่างไข้ทรัพย์สินเงินทองเออเอาเบิกเข่าหน้ามีพร้อมเด้อหน้าเด้อ เออ หลังนั่นก็พอแล้วกองทอหมอนนี่ล่ะเพิ่นนับไผ่กำได้เนี่ยใส่ถง เออท่านกันผู้ใส่ก็ได้ช่วยใส่ก็ได้อ่าใส่น้ำกัน แมนแมนแมนท่านมาหรือไปที่เราพงมาหรือไปนี่ เออเออยังยังไม่ทันมาเนาะ
มาด้วยความยินดีทุกทุกท่านนะคะวันนี้
ทีมงาน ทีมงานสายลุยพี่น้อง มือนี่ก็เต็มทีมคือเก่า
วัวหรือมีสัตว์เลี้ยงที่ต้องกินหญ้าก็จะไปเชิญท่านมาช่วยตัดหญ้าที่โรงเรียนนะคะโอ้รู้แล้วรอบหน้านะคะ ย่ามือไปเชิญอย่ามาว่างเด้อค่ะไปเกี่ยวหน้าคุณเด้อค่ะเด้
อย่าทวงอย่าทวง
อ ค่ะยินดีต้อนรับนะคะท่านผู้อำนวยการจินดาจันตรานะคะที่ กำลังเดินทางมาถึงนะคะท่านประธานกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโพเงินค่ะ ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ
บ่เป็นหยัง
เออ คงจะพร้อมแล้วเนาะ เออ ทีนี้ก็ขอเรียนเชิญ ท่านผอ.นะครับเอ่อทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับ เอ่อผอ.คนที่หนึ่งนะครับก็ เอ่อผอ.สมพรผุยพันธ์นะครับ เออมาแล้วนะครับนอกจากนั้นก็ผอ.เอ่อธีรพงษ์คำคูณนะครับ เอออยู่ใกล้ๆนี่เนาะ ทีนี้ก็ผอ.สุภพิษอุดคำนะครับขอเรียนเชิญครับด้านนี้ฮะเออมาแล้วนะฮะ แล้ว ต่อไปก็เป็นผอ.จุฬารัตน์นะครับกิยแพทย์นะครับ อ๋ออ่ะถัดเข้ามานี่ก็ได้เออ เหลอเหลออ่าอ่าได้ได้เนาะ อืม ทีนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วก็จะประกอบพิธี บายศรีสู่ขวัญ ให้ คณะผอ.และคุณครู ทุกๆท่านนะครับตลอดทั้ง ลูกหลานนักเรียนญาติพี่น้องนะครับที่ได้มาร่วมในวันนี้ก็มาแสดงความยินดีทั้งปรีดาปราโมท เเรามีผอ.ท่านย้ายมานะครับ วันนี้เรามาอวยพรและก็มาเป็นขวัญและกำลังใจ ให้ทุกๆท่านนะครับทุกๆคนที่มาร่วมในพิธีในวันนี้ครับ เอาพ่อเป็น เอาพร้อมแล้วประนมมือขึ้น นันตุสักขโมคทัง สักเคกเมจรูเป ยริสิขารัตเตจันตริเควิมา เน ทิมเประเทจะคาเมตรุนาคหะเน เคหาวทุไมเคเตม ภุมมาชยันตุเทวาชรธรวิสเมยคะคันทัพนา คาม ติสันตาสันติเก ยังมุริวรวจนังสาโทเมสุนันตุ พุทธสวนการโร ยามภาทันตาม ธรรมสวนการโรยามภาทันตาสังฆสปายรูปาชนะกโร อายัมภะทันตา นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะวันสิเส สิเสสิทธิภพรบวรวิเศษ อาติเลติโช ชัยมังคลาม ท่านวิเศษจตุเรศเทวดาทั้งหลายอุตตมังคราปิยมาน วานาโมพุทธังธัมมังสังโฆ จัตตาโลโพลังระเมเสสิมโร โยจิตตะเทวตาสุริโย จันทมายโย อาวหาวิวโหชัยยะมงคลจนรมณีมึนนีหากเป็นวันดีมีโชคโลกหายพอได้เห็น ขอเขียนโมมาไกลความคิดไข่พอได้มี วันเดือนดีเอ้ยปีลำเลิน วันประเสริฐสุขีสมบัติมีล้นลังพี่น้องนั่งเป็นสายทั้งหญิงชายและนุ่มเฒ่ามาห่มเต่าตกแต่งผ้าควัน สมควันดีเรียบร้อยดอกไม่ห้อยพันสีของกินดีครบเครื่องเข้าต้มเพียงปูป่ามาระหองม่วงเห่ารอรับเจ้าเอาขวัญ บัดนี้ข้าจะก้าวถึงทางจันตุโลกาศองค์หลวงพงอินพรหมบรมมาเจ้าฟ้ามีเดชะเดชกาโกพุงเพียม หายพระพรดีอันล้ำยิ่งโปรดทุกสิ่งฝูงคนขอให้ท่านหายกังวลและเดือดร้อนสัมปันโลกรภายใน และภายนอกทรัพย์ไม่ขอเข้าแสนปารแวนวิเศษจบเพชรบอกอา ค บรมบพินประสิทธิ์ประสาน ไว้เนื้อหัวแข้งขาให้ผู้ขาเฮียควรเรียกเอาขวัญไตเต่าเข้ามาอยู่ในตนในตัวขวัญหัวและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแพงและเบียงไรระไมนั่นขวัญหัวใจขวัญในขวัญนอกขวัญคอและขวัญกลาง ขวัญเหนียวหวางกลมกิ้วขวัญเท่าหิวเขานงขวัญผมดำดูอาง บัดนี้คอยจะเชิญเอาเจ้ามัดฟ้าปุงโมเทพาก่อนแล้วเทวดาอินพรหมคำยิงแม่นแทนเท่า ให้น้ำเอาขวัญเจ้ากลับมาหาสู่ขวัญเคยไปอยู่ป่าไม่ดงนาไปอยู่ราอยู่ให้ไปอยู่ไรร่างนอน ไปอยู่ดอนปีป้องอันนี้ขอให้เทพดาทรงขวัญเจ้าขึ้นมาว่า มาเยือขวัญเด้อ เด อันนี้ควันจะไปอยู่เลนำมูวิพายควันเจ้าใดครูได้นำมูพี่เป้าควันจะไปอยู่เราแก้มสากมูลเสียควันไปเหนือไปไตเจ้าจงได้กับเต่าขึ้นมา ควันทันลงหน้าวาลอยลองไปในถ้ำน้ำเงือกน้ำงูควันจะไปขึ้นภูชมดานไปผ่านจอมเขา ไปป่าเล่าและป่าไหลเจ้าจงได้กับเต่าขึ้นมา ว่าไปเออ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 ควันเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้ยเด ควันท่านไปทางการกรุงไกลโลกเมืองใหญ่ควันท่านไปโยกรรมในธรรมเทือนดงแอมควันท่านลงไปพุ่นเมืองกูสุนไซก่อนควันท่านไปโยสอนคนเมียวกะเรียวลอย ควันจะไปค่อยขาทั้งกุลาพายามควันจะไปโยนามทะเลกวงเอาไทย บามาดื้อขวัญเอ๋ยเจ้าใหญ่ลงอยู่ทะเลวน ว่ามาเยอะขวัญเอ๋
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย โอ้โอ้ โอ้ เด ขอให้มากินเผาผ้าคำดอกปูมีทั้งปากเพ่งเป็นประสงค์จำดอกแก้วดองแอม มามาเยอะขวัญเอ๋ยเจ้ายาได้ขึ้นไปอยู่ดงเขาสิเอิญนกกันนกขวัญจะไปอยู่คอเขาสิเอิญนกกาเว้า เชิญขวัญเจ้านงเย้าที่ที่ดวนมาเดือง โอ้ เด สามสิบสองขวนให้ดวนมาอยู่ในที่ ให้มาจิงเฮียงไหลมาไกลเต้าสะพานทอง ให้มาปองสืบสางมาอยู่ร่างคนเตอโวเจ้าเด ว่ามาเดือมาอยู่บ้านกินปลามาอยู่เงินกินเขาขั้นจะมาหอดแล้วโตเจ้าอยู่สบาย ขอให้หายสมเศร้าเล่าทิ้งป้าปล่อยท่านคอยโยธา จะเดินทาง จงเจริญ โอ้ เด ชยตุอาภวัง ชยมังคลังชยมหามงคลเอยจตาโลธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ
เกโพพัสมิงเตขีนาพิชาวิรุหิสันทา นิพพันติถีรายถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโห ตุ ชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนางทิวัตโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยสุสยมังคะเร อปรสิตาปลังเกสิเสปทวิปุคเรอภิเสเกสัพพพุทธนังอังคัปปโตปโมทาติสุนัขตัง สุมังครังสุปปัจจังสุหุจิตังสุขโนสุมโหตุยสุยิตังพรหมจริสุปทคีนังกายกรรมังวาจากรรมังมโนกรรมังปณิทิเตปทกินาปทกินานิกตวาเนรพันทันเถ ปาทคิเน สีสีเพิ่นว่าแสนพันปีเย็นอยู่เด้อน้ำพันนี้หากเป็นน้ำพระปูพระเจ้าแสงสีฤทธิ์ที่ดีเหมือนฟงอยู่ฟ้าฤทธิ์ที่กล้าเหมือนดังพญาเพิ่นว่าเอามาสาใส่หัวสร้างก็ได้เป็นฟางเก็บง่าผู้เด้อเอามาสาใส่หัวพญาก็ได้เป็นพญาจักรวริราชผู้ทรงฤทธิ์น้ำอันนี้เป็นน้ำอันวิเศษมาจากพวงเขตพญาอินทร์น้ำอันนี้เป็นน้ำพระเจ้าพระเจ้าให้ข่อยวิทย์ข่อยจึงวิทย์พระเจ้าให้ข่อยฝ้ายข่อยจึงฝ้ายเด้อฝ้ายเมื่อเหนือกดแกงเม็ดหนึ่งตกไปกับหนแห่งอีสานให้พวกท่านไม่สมภารแก่กาแรงหล่าโมทนาเด้อเม็ดหนึ่งตกไปกับโหระพาและพายับให้คณะคุณครูของเฮามีทรัพย์นับทวีเป็นเศรษฐีมีเงินถังเด้อ นอนกลางคืนให้อาจารย์หนีนี่ล่ะ <laughs> ได้ฝันพ่อเด้อเบิดทุกคนนี่ล่ะร่างวันเลขสิออกบอกว่าโตเก่งๆเด็กเอาแม่งเฮ็ดเสือนอนผู้ใด เออหมอนมูนั่นเงินพันตั้งหลายบาทพันกระดาษทางแบ่งแบ่งแดงล่าเข้าใจเจริญด้วยจตุริยพรชัยให้มีอายุวรรณะทั้งสุขภละและปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการ มีอายุยั่งยืนนานให้อยู่ทนจนเท่าฟ้า ทั้งบรรดาผิวผ่องระผ่องใสทั้งสุขะสุขกายสุขใจพระพลังอนามัยจงมีไว้ทุกประการสำเร็จเผ็ดผลทุกฐานสี่ประการจงมีมั่นแก่ท่านเทอญ เออ เออครับช่วงนี้ก็กำลังผูกคอต่อแขนเนาะเออให้คณะ เออคุณครูตลอดทั้งผอแห่งประการใด พวกชาวไทยเมืองศรีบางมุ่นเมื่อน่ะ การศึกษาความรู้วิชาคู่จะได้ต่ำเด้ออานิสงส์ช่วยคำน้ำอยู่ช่วยสมอง แม้นท่านทั้งหลายคุณครูของเขาเนี่ยที่สอนประจำห้องปสองหรือปสามปสี่ ให้นักเรียนสอบได้มีหน้าแต่ผู้เดียว ข้าวนาพุ่นให้เงินเดือนเพิ่นก็ขึ้นจะถอยหลังนั่นก็พอแล้วกองทอหมอนนี่ล่ะเพิ่นนับให้กำได้เนี่ยใจถง เออท่านกำมันไปทางไหนเนาะลืมเอาไข่ให้ตัว ไข่น่ะสิใจมือ ให้แต่ละท่าน เออ เอออ่าอ่า อ่า อ่าเพิ่นพอเขียนชื่อเอาเอาให้เลยให้เลยให้เลยเออ เอออ่าอ่า เอออ่า อ่า ห้าท่านนะหน้าท่านเออ เออ กำไปเลยกำไปเลยเออ เออ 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 ต้มใส่ก็ได้กล้วยใส่ก็ได้อ่าใส่น้ำกัน แมนแมนแมนอธิษฐานจิตเอาเด้อ เอออ่า
ไปแล้วก็เฝ้ากลับมา
หลายๆท่านนะครับที่มาเมื่อนี้นะครับเนาะ โอ้ เออ ใส่ล่ะพวกเอ่อผู้ใหญ่บ้านมาหรือไปพี่ระพงษ์มาหรือไปนี่โอ้เออยังยังไม่ทันมาเนาะเออ อ่าอ่าขอเรียนเชิญนะครับลูกหลานเฮาเด้อเออ ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานซะเนาะ ตากับแปดสิบอธิษฐานจิตและก็จะได้เสื่องไข่ปอกไข่ป้อนไข่ เออ เออท่านผอทั้งห้านะครับห้าท่าน
จักปีกับแก้มมาอยู่นี่ อยู่เจ็ดปี หมา
เอออ่ะ ทีนี้ขอเอาไข่ไปปอกเอาออกจากมือนะบ่ายเด้อเอาออกจากมือผอสมพรผุยพันธ์นะครับผุยพันธ์นะครับไปปอกเด้อ เออ เออปอกปอกก่อนเออ เออปอกแล้วก็ปอกแล้วก็ปาดได้ไหม เออปาดครึ่ง เออ
ขอให้เป็นรองผอเขตเลยนะครับ
เออคนที่สองก็ผอ
เก่งมากครับ
วชิรพงษ์คำคูณนะครับ เออเอาไข่จากมือเป็นไปปอกเด้อ
ตั้งใจเรียนนะ
เออปอกแล้วก็ปาด ยื่นมาเบิ่งเออ เออ นอกจากนั้น มือท่านผอ
เอาปอกกันนะ
สุภพิษนะครับอุธรรมนะครับ
ปอกแล้วก็ปาดกันนะจ้ะ
เออ อ่ะ อ่านี่มาให้เบิ่งเด้อ นอกจากนั้นก็เอาไข่ออกจากมือผอจุฬารัตน์ กิยแพทย์นะครับไปปอก โอ้ เห็นแล้วผอสมพรครับราบรื่นนะครับเออ บทเออเออ อันนี้เป็น ของผอสมพรเนาะ
ปาดแล้วบ่
เออ อ่าสวยสดงดงามเออลีลาวาดว่อง
ปาด ฮะ บ่
เออการไปการมาเทพเจ้ารักษาเทพดาคุ้มครองเออ
ไข่ ไข่สวยเนาะ เอาปาดด้วยบัด
บ่ได้ตกระกำลำบากเป็นผู้ที่มีจิตใจ
เอาปาดทางนี้บ่ ปาดแม่นปาดมาทางเงา
แช่มชื่น และก็แจ่มใสบริสุทธิ์ผุดผ่อง
จักแล้วเขาปาดทางใดเพื่อน
เออเอาขอให้ราบรื่นปฏิบัติเอออยู่กับน้องคณะคุณครูของเราเป็นผู้บริหารนะครับ
แม่นบ่ตุน จักแล้ว
เออ เออ หนองฟ้า เออนอกจากนั้นก็
เอาไปรายงานบ่เอาบ้างสินี่
เออคนที่สองนะครับบอกเราไปเนาะไทยของผอ วชิรพงศ์นะครับ เออทางไหนพอแก้ว
ของจุฬารัตน์
เออ
จุฬารัตน์กิยแพทย์นี่จ้ะ
เอ อ อันนี้เป็นไข่ของคุณครูผอ จุฬารัตน์กิยแพทย์ไข่นอเจ้าตัวเป็นนอ โอ้โห สวยสดงดงามลีลามาดวง แม้ว่าการเดินทุกเรียบทงามไปเบิดทุกกรรมกิ่วกงธนุสร เออผมก็เป็นร่อนดำดกยกส่งหวีขึ้น มีเสน่ห์มากมายหายทุกข์หายโศกห่างโรคห่างไข้ทรัพย์สินเงินทอง สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่ ว่าไหมอายุเท่าไหร่กันเนี่ย สี่สิบหกสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดถอยสี่ มัชฌิมปฏิปานกลางเด้อเฮาเด้อปีนี้เด้อ เอออ่า เออดีดีดีค่อยเป็นค่อยไปเด้อเฮาเด้อเออ ช้าช้าจะได้ผ้าเล่มงามแต่ว่าช้านี่มันซ่าเกินไปกับช้าเสียการนานก็เสียจิตเนาะ สวยสดงดงามขออวยพร ให้ สุภพิษนะครับจงเจริญในตำแหน่งและก็หน้าที่ของท่านนะครับเป็นผอ.คนใหม่โชคดีมีชัยนะครับเออสุขสันต์หรรษารื่นเริงบันเทิงใจตลอดกาลเด้อสุภพิษ เอ่อ เหมือนเลยย่างเนาะ
นี่จ้า
คุณครูมนทกรปิยมาศ
นี่จ้า
โอ้ สวย
นี่เพิ่นนี่เจ้าของเพิ่น
โอ้ย คือลูกหลานคนนี้เฮ่เขาเลย
จ้า
แม่นบอก เออปิยมาศนี่พอเฮ่กันหลานเนาะ อันนี้อยู่โน่นหาด เออ เออกิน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 
เอาให้กินบ่เอาลูกอ่ะ
อ่าเอาป้อนเลยเด้อใครป้อนเลยเด้ออยู่ไกลกับป้อน เออ อ่า เอ่อในการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ ให้คณะคุณครูครูบาอาจารย์นะครับทุกๆท่าน
เอาแต่ไข่ขาวก็ได้เอาแต่ไข่ขาวก็ได้
เอ่อวันนี้ เอ่อ
เออเอาแต่ไข่ขาว
ก็คงจะ เอ่อเสร็จพิธีเนาะ เออ
ค่ะ
เออ
ว่า
เออเออเอออ่าอ่าน้ำเด้อน้ำเด้อมันท่าแค่น เออสุภพิษ คนฝีปากคมตรงเหน็บ
เดี๋ยวไปบอกแซมโบเอาน้ำกัน
นะพูดจาพาทีโอ
แซม้
ย เออน้ำก็ไหลไฟก็ว่า
แซม แซมโบ เอาน้ำไหมเอี้ยนะลูก
อ่าอันนี้สืบแล้วว่ามาจากบ้านยิ้วเนาะอืมบ้านยิ้ว บ้านยิ้วบ้านวานบ้านสายฝนเป็นตัวนี้
เดี๋ยวทาน้ำ
เออเอาเบิ้งเข่าหน้ามีพ่อมเด้อหน้าเด้อ เออ เออ อ่ะ
โอ้ย
อันนี้ก็เสร็จพิธี เออ ท้ายสุดก็ขออวยพรให้คณะคุณครูตลอดทั้งญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วม ในพิธีในวันนี้
ค่ะปล่อยมันงามไปแบบเป็นอย่างเป็นภาพ
จะมีแต่ความสุขสวัสดีพัฒนมงคลให้ผลตอบพอใจทุกๆท่านทุกๆคน เออท่านจะกลับบ้านทุกอิริยาบถไปแห่งหนตำบลใดไปเหนือไปใต้ เออท่านจะไปรถยนต์หรือไปรถไฟ เออไปทางเหนือหรือใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ ให้ประสบแต่ความสุขความจำเริญทุกทิศทาราทีการ มีอายุยั่งยืนนานให้อยู่ทนจนเท่าฟ้า ทั้งบรรดาผิวผ่องระอองใส ทั้งสุขสุขกายสุขใจพระพลังอนามัยจงมีไว้ทุกประการสำเร็จเผ็ดผลทุกสถานสี่ประการจงมีมั่นแก่พวกท่านเท
ศักดิ์สิทธิ์นะคะทำให้ หลายท่านนะคะต้อง เรียกหาอาจารย์ในพิธีงานต่างๆนะคะ
ลืม กันนั่นแล้ว นี่ นี่เพิ่น เออแมนแมน ฮะ ที่